สวัสดีครับ ผม winjaidee DIY นี่จะเป็นเครื่องตัดเหล็กไฟเบอร์ สิบสี่ นิ้วนะครับผมก็สองเครื่องนี้นะครับมันมีความแตกต่างกันนะครับผมนี่มันแตกต่างกันตรงไหนใช้งานต่างกันหรือไม่นะครับผมในการซ่อมบำรุงนะครับจะเป็นอย่างไรนะฮะและราคากันด้วยนี่จะต่างกันแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวไปใช้งานให้ดูกันเลยนะครับ เครื่องตัดเหล็กไฟเบอร์นะครับก็มีกันหลากหลายหลายหลายยี่ห้อกันนะครับแต่มันมีแค่สองแบบเท่านั้นนะครับก็แบบที่เป็นมอเตอร์นะครับนี่ที่ส่งกำลังตรงไปที่ ใบตัดนะครับนี่ส่งไปตรงๆกันเลยนะครับกับแบบที่เป็นมอเตอร์ส่งกำลังผ่านสายพานก่อนนะครับผ่านสายพานก่อนแล้วก็ส่งกำลังมาที่ ใบตัดตรงนี้นะครับผมอ่ามาพูดความต่างเรื่องราคานะครับอันนี้ไม่ได้เปรียบเทียบยี่ห้อนะครับอ่าอันนี้เปรียบเทียบแบบรูปแบบก็แล้วกันนะครับนี่แบบที่เป็นสายพานแบบนี้นะครับผมราคาจะมาถ้าถ้ายี่ห้อเดียวกันนะครับผมก็ราคาจะสูงกว่ากันนิดเดียวไม่เยอะไม่เยอะนะครับนิดเดียวนิดเดียว อ่าแบบนี้นะครับที่เป็นมอเตอร์ส่งกำลังตรงแบบนี้ก็ราคาก็จะ ต่ำกว่าแบบที่เป็นการส่งกำลังผ่านสายพานมานะครับอันนี้ราคา ต่ำกว่านิดนึงอันนี้ก็สูงกว่าหน่อยนึงนะครับอันนี้เรื่องราคานะครับผมเดี๋ยวมาดูเรื่องซ่อมบำรุงกันนะครับก็มอเตอร์จะเหมือนกันนะก็จะมีแปรงถ่านอะไรกันเหมือนกันนะการซ่อมบำรุงมอเตอร์จะเหมือนกันนะครับผมก็ต่างกันตรงนี้นะครับตรง อ่าแบบ ที่เป็นสายพานอย่างนี้นะครับมันจะต้องมีการเปลี่ยนสายพานแต่ก็นานนะครับไม่กว่าจะได้เปลี่ยนเดี๋ยวจะเปิดฝาครอบตรงนี้นะมาดูสายพานกันนะครับว่า สายพานมันรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูกันเลยนะครับ เมื่อถอดฝาครอบออกนะครับก็จะ สายพานนะครับแต่สายพานก็จะส่งกำลังจากตรงมอเตอร์ตรงนี้นะครับก็ผ่านสายพานนะครับเนี่ยนะเนี่ย อ่า สายพานก็มีอายุการใช้งานนะครับก็ กว่าจะเปลี่ยนนะครับเนี่ยกว่าจะมันมันมันจะชำรุดมันจะขาดแล้วก็สร้างบ้านได้เป็นหลังนะครับผมก็เส้นหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่าบาทประมาณนี้นะครับประมาณร้อยกว่าบาท ก็ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ เวลากดสวิตช์นะครับของ เครื่องตัดเหล็กไฟเบอร์นี่นะครับผมนี่นะครับมันจะไม่กระชากนะครับมันจะไม่กระชากนะครับผมอ่าเดี๋ยวไป กดสวิตช์ อ่าดูความแตกต่างกันนี่ของ เครื่องตัดเหล็กไฟเบอร์นะครับแบบที่เป็นสายพานกับแบบที่เป็นมอเตอร์ส่งกำลังตรงๆไปที่ใบกันนะว่ามันมีการแตกต่างกันอย่างไรนะ อ่ามากดสวิตช์นี่เครื่องตัดเหล็กไฟเบอร์นี่แบบที่เป็นสายพานนะครับให้ดูกันก่อนนะครับนี่ครับ อ่ามันจะไม่กระชากนะครับเสียงมันก็จะแหมนุ่มนวลนะครับจะนุ่มนวลเนี่ย อ่าแล้วมาดูเครื่องตัดเหล็กไฟเบอร์ที่เป็นมอเตอร์นี่ส่งกันตรงๆไปที่ใบนะครับอ่าจะมีความแตกต่างอย่างไร อ่ามัน มันจะไวนะกระชากเลยนะเนี่ยนะครับผมเนี่ย นะครับเนี่ย อ่าเสียงมันจะกระชากแล้วจะดังนะครับเนี่ยจะดัง แล้วก็นี่นะครับเนี่ยอ่า อ่าส่งกำลังผ่านสายพานนะครับนี่นะครับ อ่ามันจะนุ่มนวลกว่านะครับผมอ่าไอ้ที่ไม่ไม่ตัดเหล็กเปรียบเทียบให้ดูเพราะว่า เสียงของใบตัดนะครับที่ไปตัดเหล็กนะครับเสียงมันจะดังเท่ากันนะครับนี่นะครับที่ไปตัดเหล็กนะครับเสียงจะดังเท่ากันเสียงจะต่างกันตรง มอเตอร์นะครับนี่ส่งผ่านสายพานนะครับแต่เสียงมันจะเบากว่านะครับอ่าส่วนมอเตอร์ที่ส่งกำลังตรงที่ใบตัดนะเสียงจะดังกว่าพูดถึงใบตัดนะครับนี่มันก็จะมีใบดำๆแบบนี้นะครับใบดำๆกับ นี่ใบเขียวๆนะครับผมถ้าท่านที่ ผ่านการใช้งานมาจะรู้ว่าไอไอไอใบเขียวนะครับผมมันมันมันคมดีมันคมดีนะครับผมก็การเลือกซื้อเครื่องตัดเหล็กไฟเบอร์นะครับก็มันอยู่ที่ความชอบนะครับว่ามันชอบตรงไหนนะชอบราคาชอบการซ่อมบำรุง หรือชอบนะครับผมการใช้งานที่มันมันมันเสียงจะ soft ลงมานิดนิดนึงนะครับอันนี้เสียงก็จะดังกว่านิดหน่อยนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่กดติดตามเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ